คุยกับครูสมาธิว่าด้วยเรื่องพุทธะ เมื่อมนุษย์เกิดขึ้นมาพร้อมกับวิญญาณ วิญญาณจะทำงานได้ดีหากมีผัสสะหรือสลายตนะ แล้วจะเกิดเป็นความรู้สึกคือเวทนา แล้วจะถูกนำไปเก็บโดยอัตโนมัติไว้ในสัญญา เมื่อสัญญาหนาแน่นขึ้น จะถูกปรุงแต่งด้วยจิต เรียกว่าจิตตสังขาร ในจิตตสังขารจะมีทั้งสุขทุกข์ พอใจไม่พอใจ เมื่อจิตตสังขารถูกนำไปวิเคราะห์สังเคราะห์ด้วยปัญญา แล้วปัญญาจะดึงสมาธิเป็นตัวช่วยเพื่อสร้างฌาน เมื่อเกิดความวิวัฒนาการเชี่ยวชาญของฌานขึ้นจะกลายเป็นจิตสำนึก เมื่อจิตสำนึกมีอานุภาพฝังแน่น เขาเรียกสิ่งนั้นว่าพุทธะ